วันนี้อยู่กับ Music Plant นะครับ วันนี้มีกีตาร์มาแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็น Morris นะครับ เป็นทรง Dreadnought ชื่อรุ่นว่า M021 ครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ครับภาคไฟฟ้าเป็น L.R.Baggs นะครับ เป็น L.R.Baggs Element VTC นะครับ ใครที่ชอบตีคอร์ดนะครับ อยากได้เสียงกังวานกังวาน ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากนะครับ ไม้ top นะครับ เป็น Solid Spruce แล้วก็ Back กับ Side เป็น Mahogany Finish ตัวนี้เป็นเคลือบด้านนะครับ fretboard และ bridge ตัวนี้ครับเป็น Engineering wood นะครับ มันคือไม้แท้ๆนะครับที่เอาไปแปรรูปนะครับ ให้มีความทนทานต่อสภาพอากาศได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็จะมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น Nut saddle ตัวนี้เป็น Graph Tech NUBONE คอตัวนี้เป็น Nato แล้วก็บน headstock นะครับจะมีโลโก้ของ Morris อยู่ แล้วก็จะตัดขอบด้วยสีดำและสีของมันก็จะเข้ากับ tuner นะครับที่เป็นสีดำนะครับ มีความดุฟังสเปคกันเลยนะครับ ไปฟังเสียงกันเลยครับ ตัวนี้ครับก็จะมีความกังวานมากยิ่งเคลือบด้านด้วยนะครับเสียงก็จะมีความกังวานมากกว่าการเคลือบ gloss นะครับเสียงตัวนี้ก็จะออกครบทุกย่านนะครับจะมีความหนามีความอิ่ม แล้วก็sustain ยาวมากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Music Plant ทุกสาขานะครับสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง Music Plant นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ